ห้า ปัจจัยเสี่ยงที่เราพบว่ามันทำให้เกิด Metabolic Syndrome นะครับ รวมไปถึง อ้วนมันดันหวานหัวใจสโตรกนะครับ เราเรียกว่ากลุ่มโรค Metabolic Syndrome แล้วก็ NCD เนาะ ได้แก่เรื่องของอาหารการกิน อ่า สำคัญมากเลย unhealthy diet หรือ food นะครับ การดื่มแอลกอฮอล์มาก การสูบบุหรี่นะ เรื่องของกิจกรรมทางกายที่น้อยลง ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย การนั่งอยู่กับที่นานๆนะครับ รวมไปถึงมลภาวะทางอากาศ เขาเรียกว่าเป็น ห้า ปัจจัยเสี่ยงโรค NCD นะครับ เหมือนกันเลยนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงมานี้ คนไทยเราก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับ เทรนด์สุขภาพคนไทยในปี หกห้า ที่ผ่านมา ถ้าสำรวจกันเฉพาะในเรื่องของอาหาร เราจะเห็นว่า สำรวจประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ครัวเรือนทั่วประเทศนะครับ จะเห็นว่าคนไทยเนี่ยกินอาหารที่เป็นประเภทไขมันแปรรูปสูงถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ กินอาหารแปรรูป ฟาสต์ฟู้ด จังก์ฟู้ด อาหารสะดวกซื้อประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดื่มคาร์โบไฮเดรต ดื่มที่เป็นน้ำตาลประเภทพวก sugary drink นะครับ เยอะมากเลย ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสาม เนาะ อ่า เขาเรียกว่าได้รับน้ำตาลที่เกินเข้ามานะครับ ทั้งหมดนี้แหละครับ เป็นหนึ่งใน unhealthy diet หรือ food ที่ทำให้คนไทยในยุคนี้ป่วยเป็นโรค NCD มากขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ ทางบ้านบอกว่าจะต้องไปหาสายวัดมาวัดตัวเองด่วนแล้ว ถูกต้องนะครับ ผู้ชายเกิน สามสิบหก นิ้วอ้วนลงพุง ผู้หญิงเกิน สามสิบสอง นิ้วมีภาวะอ้วนลงพุงนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในปัจจัยเลยที่จะทำให้เราเห็นว่าเรากำลังมีไขมันหลบซ่อนอยู่ข้างในนะครับ หนึ่งในอาหารที่กระตุ้นให้เรามีการสะสมไขมันมากขึ้น ก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตแปรรูปที่เราเรียกว่าเป็น refined carbohydrate ดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่ ครัวซอง ซีเรียล คุกกี้ เค้ก นะครับ พวกเส้นต่างๆ เส้นเล็ก เส้นใหญ่ เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ เครื่องดื่มที่มีน้ำตาล มีไซรัปมาก กาแฟเย็นที่หวาน ชาเย็นนะครับ น้ำอัดลม น้ำผลไม้ บรรจุ แพคเกจจิ้ง ไม่ว่าจะเป็นกล่อง เป็นกระป๋อง หรือแม้กระทั่งชาไข่มุกต่างๆ พวกนี้นะฮะ เราก็ต้องบอกว่าการบริโภคที่มากแล้วก็ถี่จนเกินไป คำนี้สำคัญนะ อ่า ไม่ได้แปลว่ากินไม่ได้เลยนะครับ กินได้ครับ ทุกๆคนก็ต้องมีกินอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าเราจำกัดปริมาณในสัดส่วนที่เหมาะสมนะฮะ เราก็จะไม่ได้มีปัญหา ต่างๆที่หมอพูดถึงเนาะ